หมูเป็นนี่ สวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเพจลองดูทุกคนนะคะ วันนี้ปอก็จะพาทุกคนมาลองกินบุฟเฟ่กันอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้นะคะปออยู่ที่โนโวเทลสาขาสยามนะคะ เขาจะเปิดห้องอาหารบุฟเฟ่ที่ชื่อห้องอาหารว่า The Square อยู่ชั้นสองของโนโวเทลนะคะ เขาบอกว่าธีมในทริปเอ้ยธีมในทริปธีมนี้จะมากันถึงเจ็ดประเทศเจ็ดรสชาติเจ็ดแบบให้ทุกๆคนได้ลองดู เพราะฉะนั้นเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่า ตามปอมาเลย และเราก็ตักอาหารมาไว้ที่โต๊ะของเราแล้วนะคะ ถึงช่วงเวลาลองดู <laughs> เราจะมากินกันเถอะ คือมันเยอะมากๆ อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เราตักมา ไม่ได้ตักมาทั้งหมดนะทุกคน เพราะว่าไม่สามารถตักมาทั้งหมดได้ มันมีแบบหลากหลายชาติมากที่เขาเขียน ซึ่งปอเองก็จำไม่ได้นะคะ <laughs> แต่คร่าวๆอ่ะคือรู้สึกว่ามีครบอะที่อยากจะกิน เพราะฉะนั้นมากินกันเถอะ ไม่รู้จะกินอะไรก่อนดี อืมคือมันดีมาก มันหอมทรัฟเฟิล แล้วมันก็ข้นนัวมาก คือเราตักรวมมิตรมากๆเลยอะคือจานเขาใหญ่เราไม่สามารถที่จะตักแบบอย่างใดอย่างหนึ่งในจานได้ รู้สึกเสียดายอุ้ยไปเถอะ อันนี้ก็คือหมูชาชู ใครอยากกินก็มาลองนะคะทุกคน และสิ่งที่เขาบอกว่าคือที่เนี่ยเขามีน้ำจิ้มเยอะมาก ถ้าทุกคนเห็นคลิปที่ปอถ่าย ก็จะเห็นแต่แบบถ้วยน้ำจิ้มเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ คือเขามีน้ำจิ้มถึงเจ็ดชาติอะคือเราชอบชาติไหนเราก็เลือกเลยจ้ะ ตักได้เลย อันนี้ก็จะเป็น ซี่โครงหมู คือใครแบบกินหมูกินเนื้อกินแบบซีฟู้ดอะไรเงี้ยมาได้หมดเลย หรือว่าเราอยากกินอาหารไทยเขาก็มีนะ คือมีทุกชาติครบรสมากๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่านะคะ ถ้าพูดก็คงจะไม่หมดเนาะ ให้เห็นบรรยากาศกันเลยดีกว่าว่าของเยอะขนาดไหน มากิน Detail ไม่ครบก็จบไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าลืมบอกไปค่ะว่าที่นี่นะคะ เขาเปิดให้ทุกคนเนี่ยมาลองดูตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึง สี่ทุ่มนะ คือราคา เก้าเก้าเก้า เนี่ยรวมเครื่องดื่มแล้วด้วยนะคะทุกคนกินได้แบบยาวนานกี่ชั่วโมงอะ ห้าโมงครึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คือ ห้า ชั่วโมงครึ่งอะบ้าไปแล้ว คือ จะมากินตอนไหนก็ราคาเดียวเท่านั้นนะคะ เก้าเก้าเก้า มากันเถอะนะ สุดคุ้ม คุ้มมากๆ กินได้อย่างยาวนาน ไป ไปกินกันเถอะ อันนี้คือซุป ข้าวโพด มา ของเยอะมาก บอกเลย คือเข้ามาเราก็จะเจอโซนนี้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นพวกแบบติ่มซำ ฮะเก๋าอะไรต่างๆนานา แล้วก็จะเป็นโซนของหวาน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้ากันไปข้างในกัน คือข้างในเขาก็จะมีแบบว่า อาหารนานาชนิดที่เยอะมากๆ